สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลี่อยู่ลี่กินนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องอีกคือเก่า มื้อนี้เปลี่ยนเวอร์ชันเลยพี่น้อง ได้หมากอันใดนอนี่นอ หมากที่หน่วยบักใหญ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง งามคัก พี่ สดๆ จากต้นอยู่นา หมากเสาวรสพี่น้อง กะทกรกนี่ เห็นบ่ กล้องข่อยบ่โฟกัสอีกแล้ว นี่ น้ำลายแตกบ่พี่น้อง เสาวรสพันธุ์สีแดง อันนี้มันสีออกสีน้ำตาลแดงนะพี่น้อง ปาดมาแล้วเรียบร้อย มาพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเด้อ กินหมากส้ม กินส้มนะจ๊ะ ใส่น้ำปลานิดนึง เห็นไหม น้ำปลา น้ำปลาตราจุดจุดจุด อึ๊บ อึ๊บ อย่าใส่หลายๆ มันจะเค็ม อึ๊บ ละหยดละหยดพี่น้อง นี่ นี่แน่ โอ้โอ้ อื้อ เข้าตาซะเนาะ นะจ๊ะ แล้วก็อุปกรณ์นี่คือบ่วง มา หอมๆ พี่น้อง ถ้าผู้มักสิว่าหอม บางคนบ่กินเพิ่นก็ว่ามันเหม็นนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้อยว่าแซ่บโอเคอยู่นี่ เห็นไหม มันชัด มาคำแรกเลยนะจ๊ะ เราขวดใส่ปากเราเลยนะคะ คนๆ สักหน่อยหนึ่งนะคะ ซกเล็กซกเล็กมันใส่นี่พี่น้อง แล้วก็เขี่ยเข้าปากเลย บอก แซ่บเพื่อได้นี่เด้อ เข้าท่าปลาเรือ เดี๋ยว เบิ่งพี่น้อง มันสุก สุกแล้วหอมหอม น้ำปลาหยดใส่ มันจะเค็มอยู่หน่อยเดียว แซ่บมากนะจ๊ะ เอาไปขูดแล้วเอาน้ำปลาบักพริกใส่ก็ได้พี่น้อง อันนี้กินแบบคาเปลือกเลย คาโครงเลย อื้อหือ ข้อยบ่หย่ำเลยพี่น้อง นะจ๊ะ กินเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเคี้ยวนะจ๊ะ อื้อหือ อื้อหือ เว้ย ของตกพี่น้อง ไป แซ่บนะจ๊ะ ลองชิมดูนะ ยอดมันก็กินได้เลยพี่น้อง หมากนี่ ยอดมันเอาไปลวก ไปลวกไปนึ่งได้หมดเลย เว้อ อย่าเด็นเข้าตาข้าพเจ้านะจ๊ะ ตายิ่งหน่วยใหญ่ๆ อยู่ นี่เห็นไหมพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยหอมหอม แซ่บๆ มีประโยชน์พร้อมเด้พี่น้อง หมากนี่ มีประโยชน์หลายอย่าง อร่อยด้วย มันบ่ได้ส้มแบบโดดดอกพี่น้อง ส้มหอมๆ แซ่บ นี่ เห็นอยู่นะ เมือบ้านแล้ว มันหล่นเต็มดินอยู่พี่น้อง เก็บหมากนี้ไปถ่ายคลิปกันนะ ว่าซั่น ถ้าบ่หล่นก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง มันขึ้นเทิงต้นบักม่วง อยู่ปลายดอยพุ้น ยอดมันก็เอาบ่ถึง ต้องรอให้มันหล่นอย่างเดียว จั่งกินได้ต้น โอ้ โอ้ มานะคะ ดูดถึงน้ำปลามัน เค็มปี๋เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้คนก่อน คนหน่อยหนึ่ง นี่หยัง อื้อหือ สุดยอดมากเลยค่ะ นี่ออกมา นี่พี่น้อง สิว่าตั๋ว ไปลองซิมเบิ่งเด้อ ผู้บ่มักก็สิว่าเหม็น ว่านี่คือว่าล่ะว่าเนาะ แล้วแต่คนมักเนาะ สำหรับข้อยนี่โอเค เลิศอยู่ คักอยู่ อร่อยด้วย กินแล้วสวย กินแล้วรวย แล้วก็มีประโยชน์ด้วย เบื่อไปบ่น้อนี่เนาะ คำละ โปละคำ กินเฮ็ดผ่าเป็นโป มันผ่าใบบักตูมนะพี่น้อง เขาใบบักตูม เขาว่าคันกินอันนี้ได้ ดีกว่าเฮาไปกินอันพวกคอลลาเจนพี่น้อง เขาว่าดอกว่า แต่ก็ว่าตามเขาเลย แต่สิแม่นอยู่ล่ะติ มันมีประโยชน์หลายอย่างอยู่ เห็น ยำในแตกเปาะๆ อุ้ย อุ้ย หมากกะทกรกบ่ตายพี่น้องเอ้ย ภาษาลาวเอิ้นหมากกะทกรกเนาะ ทางภาคอื่นจักเพิ่นเอิ้นหยัง ภาษาไทยก็เสาวรส เทิงกินเทิงเหี่ย เอา คือเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มัน ผ่า 10 หน่วย บัดมันสิกินบ่เบิดพะนะ บัดที่นี่มันเบิดเด้บัด ขอไปเอามีดใหม่ก่อนพี่น้อง สักครู่นะจ๊ะ มาหันมันเบิด บัดที่นี่ขอไปเอามีดกับเขียงมา ขอยสิผ่าใหม่บัดที่นี่นะจ๊ะ เป็นหน่วยจังซี่ล่ะนี่ ขอยสิผ่าให้เบิ่ง สะท้านสะเทือนเลยบัดนี้ เอ้า นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย งาม เหลืองอ้อย เหลืองอ่อยเลย ข้อยล้างแล้วล่ะพี่น้อง โต๊ะข่อยจนว่าสั่นสะเทือน สะเทือน ว้าว เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวยบ่ครับพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดสิกินนำข่อย บ่ได้ปรุงหยังหลายดอก มีเกลือใส่เกลือ มีน้ำปลาใส่น้ำปลา อยากใส่ปลาแดกก็แล้วแต่มักนะจ๊ะ เหยาะหน่อยๆ พอมีรส นี่ ผู้บ่มักก็บ่เหยาะก็ได้ กินได้เลย แซ่บคือเก่านะจ๊ะ เอา คือถือมีดออกกล้อง มันสิผ่านบ่ล่ะพี่น้อง อย่าว่าเด้อเนาะ ถือมีดออกกล้องก็สิบ่ว่าอันตรายซะ เอาบางๆ อยู่ดอกพี่น้อง นะจ๊ะ เนี่ย แวบ เปิดผอบ พบนางโมลา ผ่าจักหน่วย ผ่าสามสี่หน่วย ป๊าด กินหมดเทื่อละเป็นซาวเลยเหรอ เห็นบ่ สวยบ่ กินแล้วสวย มันจะเหี่ย ก็พองกัน เอาน้ำปลาใส่หน่อยนะคะ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม หยอดน้อยๆ นี่ นี่ อะไรหยด ใส่หลายๆ มันก็จะเค็มนะจ๊ะ ใส่หลายเนอะ ใส่หน่อยนึง เพราะมันมีรสชาติ พอมีรสมีชาตินี่ไง ใส่น้ำปลาแล้วเราก็คนเลคนเลมันเข้าไป นี่นะจ๊ะ แล้วก็เอาบ่วงขวดขึ้นมา ส่วนขึ้นมา ส่วนหน้าส่วนหลังอย่างนี้นะ นี่ อ๋อ ที่สุด ที่สุดเลย บอกเลยว่าที่สุด นี่ ขวด โอ้ นี่โปใหญ่นี่ เห็นไหม เต็มช้อนอาญะ ตักไปเลยคำตาสวด เปรี้ยวจี๊ด หวานหวาน เปรี้ยวหวานกำลังดี หอมพร้อม เก็บมาถุงกะแลงหนึ่งพี่น้อง เก็บมาถุงหูหิ้วหนึ่ง เหลือหลายอยู่ดอก ข่อยผ่าประมาณบ่ฮอด 20 ดอกนี่ เกือบๆ 20 หน่วย ตอนแรกผ่า 10 กว่าหน่วย ว่ามันสิกินบ่เบิด กินได้หลายดอกพี่น้อง มันแนวเฮามักเนาะ มาจ้ะ มีฮอดช้อนมันเอา จะคักบ่คัก ลองเบิ่ง มา เรื่องสุดท้ายแล้ว ปาดที่โถ ปาดที่โถที่เถ เหลือหลายหน่วยอยู่ดอกพี่น้อง สัตว์ไส้ใหญ่อย่างอยู่นี่ ตั้งอ้อมอยู่นี่ นี่ เหลือหลายอยู่ ข่อยเอามาตั้งไว้ อุ้ย โตนกระพองกัน หญ้ามันเดี๋ยวค่อยไปเก็บนะครับ มื้อนี้บ่ได้มากินข้าวสู่เบิ่งพี่น้อง มากินหมากกะทกรก หมากเสาวรสสู่เบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ อยากคอมเมนต์นะครับ อยากแนะนำติชมอีหยังนะครับ พี่น้องแจ้งเข้ามาได้เด้อนะครับ ดีบ่ดีนะครับ พี่น้องเป็นกระจกเงานะครับ พี่น้องติพี่น้องชมเข้ามานะครับ ยินดีปรับปรุงแก้ไขนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อำลาพาจากนะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ สิมาแซ่บหยังนะครับ พี่น้องฝากมาได้เด้อนะครับ หรือบ่กะพี่น้องรอติดตามนะครับ ว่าสิมาโชว์หยังแซ่บหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากครับ ฮักพี่ฮักน้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องครับ บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ